โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NineBaycon นะครับ เอ๊ะ ทำไมถึงชอบเอา RK หกสิบแปด มาวางใช่ไหม อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้นเยอะมากๆฮะ เอาเป็นว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการยืมเพื่อนมาอีกแล้วครับ ตามสไตล์ช่องเรานะฮะ คือผมเนี่ยก็ คือจริงๆอ่ะเคยได้ยินมาบ้างนะว่า rk เนี่ยมันมีรุ่นนี้นะ แต่ก็ไม่เคยเห็นตัวจริงสักทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย มันก็ได้ไปสั่งจากร้านร้านหนึ่งมานะครับ ผมก็เลยโอเค ขอยืมมันมารีวิวครับ นี่คือเจ้าของเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ คือแบบผมเนี่ยยืมมันมารีวิวก่อนเลยนะ เจ้าที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ มันคืออีกหนึ่งรุ่นนะครับของ rk ที่ผมเรียกได้ว่าไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะแพงกว่านี้ไหม หรือว่ารุ่นอื่นจะพิเศษกว่านี้ไหม แต่สำหรับผม ผมว่ารุ่นนี้เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นในแบรนด์ rk มาก่อน สิ่งที่เรากำลังวางอยู่ตรงหน้าตัวนี้คือ RK หกสิบแปด Pro ครับ RK หกสิบแปด Pro นะครับ คืออีกขั้นหนึ่งของ rk นะครับ ที่ยกระดับหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสวิตช์เอ่ยแบตเตอรี่ รวมถึงสิ่งหนึ่งที่พิเศษมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือ ตัวเพลทของมันครับ ตัวเพลทของ RK หกสิบแปด Pro ตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมครับ แน่นอนครับ พอเขาทำมาจากอลูมิเนียมครับ เสียงที่เขาได้เนี่ย มันโคตรเพราะเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละข้อนะครับ ว่าเจ้า RK หกสิบแปด ตัวนี้ครับ มีอะไรบ้างที่มันแตกต่างกันนะครับ เอาเป็นว่า Layout ของ RK หกสิบแปด ตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่า RK หกสิบแปด Pro ตัวนี้นะครับ Layout ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับ RK หกสิบแปด หมด แล้วอะไรกันล่ะครับที่มันแตกต่าง สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูครับ นั่นก็คือ วัสดุของเจ้า RK หกสิบแปด Pro ตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะฮะ นี่ครับ สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับทำไมผมถึงพูดคำว่าอลูมิเนียมบ่อย ต้องบอกก่อนครับว่าวัสดุในการทำคีย์บอร์ดเนี่ยจริงๆก็มีเยอะนะทั้งพลาสติก เอ บี เอส พลาสติก พี บี ที หรือว่าพลาสติกรูปแบบอื่นๆ หนึ่งในวัสดุที่เขานิยมนำมาทำคีย์บอร์ดนะครับนั่นคืออลูมิเนียมนั่นเองครับ สาเหตุที่เขาอลูมิเนียมมาทำเนี่ยหนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของความทนทานสองนั่นคือเรื่องของเสียงครับ วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยครับผมรู้สึกว่าอะคูสติกของมันนะครับหรือว่าเสียงของมันเนี่ยเวลาที่ เราได้กดมันลงไปเนี่ยมันช่างไพเราะเสียเหลือเกินนะฮะสิ่งต่อมาที่ผมอยากให้ทุกคนลองดูครับนั่นก็คือไฟ อาร์ จี บี ของมันเนี่ยก็ยังคงสวยงามอยู่เหมือนเดิม แน่นอนครับว่าเจ้า RK หกสิบแปด Pro ตัวนี้ครับก็ยังไม่ทิ้งนะครับกับการที่ยัดไฟ อาร์ จี บี สวยๆนะครับแบบนี้ใส่มาให้ ซึ่งแน่นอนครับโหมดไฟของมันเนี่ยก็ยังมีอย่างเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมฮะเห็นไหม โหมดไฟของมันเนี่ยก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกนะครับ เจ้า RK68 Pro ตัวนี้นะครับ มันเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายสวิตช์เนาะทั้ง Red นะครับ ทั้ง Blue และก็ Brown ฟังดูมันก็เหมือน rk ปกติใช่ไหม แต่ถ้ามันปกติเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือตัวแกะ keycap ที่เขาแถมมากับ RK68 Pro นะครับ ผมจะทำการแกะ keycap ออกมาหนึ่งตัวนะครับ เอ๊ะ ดูแล้วมันก็เป็น Brown Switch ใช่ไหมเฮ้ยแต่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะฮะ นี่ครับคือความพิเศษของเจ้า RK68 Pro ครับ เจ้า RK68 Pro ตัวนี้นะครับ มันมาพร้อมกับสวิตช์ของ Gateron ยกเซตครับ คือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เนาะ แต่ว่าเจ้า RK68 Pro ตัวนี้ครับเขาเลือกใช้สวิตช์ของ Gateron นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red หรือว่า Blue หรือว่า Brown นะครับ ทุกตัวเนี่ยเขาจะใช้สวิตช์ของ Gateron หมดเนาะ ข้อดีของสวิตช์ Gateron ครับนั่นก็คือเสียงของมันครับ เสียงของ Gateron เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการกดให้ทุกคนฟังนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับเสียงของเจ้า RK68 Pro นะครับ โดยใช้สวิตช์ของ Gateron Brown นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ คืออาจจะคิดว่ามันไม่ต่างกันใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะลองทำสิ่งที่พอเพื่อนๆเนี่ยได้ฟังแล้วนะครับ จะรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสวิตช์นะครับ Brown สี่ตัวของตัว rk นะครับ มาลองเทียบเสียงให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเคครับ ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ของ rk Brown เนาะ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการใส่เจ้าตัวสวิตช์ rk Brown ตัวนี้นะครับ ลงไปเทียบกับเจ้า Gateron Brown นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะลองฟังเสียงดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ผมก็ได้ทำการใส่สวิตช์ Gateron นะครับ Brown นะครับ คือตัว W นะครับ ส่วนเจ้าสวิตช์ Brown rk เฉยๆเนี่ยจะอยู่ที่ตัว E นะครับ เราจะลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะ เอาละครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นถึงข้อแตกต่างของมันแล้วนะ ว่าเสียงของมันเนี่ยมีความแตกต่างกันจริงๆนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Gateron Brown ตัวนี้เสียงมันดีกว่าจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ balance ของมันหรือว่าเรื่องของเสียงหรือว่าเรื่องของจังหวะที่กดลงไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ smooth กว่ามากๆเลยนะฮะ คือที่ผมเอาคีย์บอร์ดตัวนี้มา test พร้อมๆกันเลยอ่ะเพื่อจะได้ตัดปัญหาเลยนะครับว่าพอมาอยู่ใน พี ซี บี ตัวเดียวกันเนี้ยมันก็จะหมดปัญหาเรื่องการ bias ของการแตกความแตกต่างของตัวเพจ พี ซี บี ไปเลยเนาะ ก็จะเห็นได้เลยครับว่าเสียงของ เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแหลมนะครับ แต่ตัวนี้มันนุ่มกว่าจริงๆนะฮะ เสียงมันแตกต่างกันจริงๆ และนี่ก็คืออีกข้อดีของอย่างหนึ่งของเจ้า rk หกสิบแปด Pro ครับ ต่อมาครับ เออ คือแบบทุกคนนะครับก็อาจจะสงสัยนะว่า อ้าว แล้วถ้ามันเป็นอลูมิเนียมแบบเนี้ย เนี่ย คือเรามองด้านหลังนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมถูกไหม แล้วตัวการเชื่อมต่อแบบ dongle ล่ะ มันจะหายไปไหน คือทุกคนอาจจะสังเกตว่าสิ่งที่มันหายไปเนี่ยคือตัวเชื่อมต่อแบบ dongle ใช่ไหม คือจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลองเปิดดูกล่องดีๆนะครับ เพราะว่าเจ้า dongle ตัวนี้มันจะแถมมาอยู่ในกล่องเนาะ มันจะอยู่ในตัวเดียวกับตัวสายสวิตช์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าตกใจไปครับว่าตัว dongle มันหายไป เพราะว่าเจ้า rk หกสิบแปด Pro ตัวนี้นะครับ ก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ สาม โหมด เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะครับ ผ่านตัว dongle นะครับ และก็เชื่อมต่อผ่านสายตามปกตินั่นเอง เอาเลยครับ ก็รีวิวมันก็จะประมาณนี้เนาะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับเจ้า RK หกสิบแปด ปกติหมด แต่ว่ามันไม่ได้อัปเกรดความอลังการนะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับที่อาจจะมองหาตัวจบอยู่ ผมก็คิดว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวจบตัวเริ่มต้นได้เนาะ เพื่อนๆนะครับก็อาจจะไปหา keycap สวยๆนะฮะเอามาแบบตกแต่งเพิ่มผมก็คิดว่ามันก็น่าจะจบแล้วนะ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่จบก็เพิ่มความคันก็อาจจะเป็น mod อย่างอื่นเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยเนาะเพราะวัสดุที่ให้มาเป็นอลูมิเนียมแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะอัปเกรดไปอย่างอื่นได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ เอาเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับชอบรีวิวตัวนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปหาวาร์ปได้นะครับในร้านค้าสีส้มเนาะก็จะมีขายอยู่ไม่กี่ร้านเท่านั้นเองครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าผมแนะนำนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะหาตัวที่จะจบไม่แต่งอะไรเพิ่มไม่ซื้อสวิตช์อะไรเพิ่มคือเจ้าตัวนี้มันเป็น hot swap อยู่แล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันให้Gateron Brown มาแล้วว่าผมคิดว่าถ้าคนที่จะซื้อตัวนี้มันคงจะไม่ต้องการซื้อสวิตช์อะไรเพิ่มนะเออแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการซื้อสวิตช์อะไรเพิ่มนะผมก็แนะนำว่ากลับไปซื้อเจ้าตัว RK หกสิบแปด ธรรมดาดีกว่าเนาะเอาเลยครับสุดท้ายนะครับขอเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะแล้วก็ขอทุกคนนะครับมีความสุขกับงานอดิเรกของตัวเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับนายเบคอนขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายมีความสุขกับคีย์บอร์ดครับ